สวัสดีครับเพื่อนๆกำลังอยู่กับรายการขอบสนามถามมาโลดอี
อ่า
พี พิเศษนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฟุตบอลเพลินจิตนะฮะ
ไพจิต
ไทยเพลินจิต
มึงจะลง บี ที เอส หรือไงล่ะอยู่ไพจิตอยู่บนถนนถนนกาลปะพึก
ครับผม เฮ้ย
กาลปะพุทธครับ
น้องแอน ไปแดกเฮียอะไรมาเนี่ย
เรียกพี่เบ
อ๋อ
ล
เนี่ย
สวัสดีค่ะโอ้โห
เลือดแม่ง ต้องมีสารเอมเฟตามีนอยู่ในสายเลือดแน่นอนวันนี้น้องแอนเขาไม่ว่างไม่สบายเราก็เลยรับหน้าที่ไปทำ
อ่า ทำงานคือน้องแอร์เนี่ยเขาทำงานเป็นกะ
เฮ้ยกะอะไร
กะเช้ากะเย็น
เฮ้ยแม่งเอ้ยกูนี่เสียวเลย
ไม่ น้องแอนไม่ว่างวันนี้นะครับผม
ครับผมเราก็เลยรับหน้าที่และ อี พี พิเศษวันนี้เนี่ยถามมาโลดเราจะไม่ได้หยิบคำถามที่มาจากหน้าแฟนเพจ
ครับ
ครับผมเราไปหยิบคำถามจากเพื่อนๆที่อยู่ในสนามฟุตบอล
อืม
ที่มาร่วมการแข่งขันอะไรนะพี่
อ่าเซเว่นซ็อก
เซเว่นซ็อกที่เขาจัดแข่งลีกกันเนี่ยนะครับใครถามอะไรมาวันนี้เนี่ยเราเก็บมาที่กล่องนี้กันหมดเลยพี่
จริงเหรอคือยังไงเวลาเขาถามเนี่ยเขาเปิดก่อนปุ๊บพี่เบลครับผมมีคำถามแล้วก็เก็บ
เรียกได้ว่าเรา ไม่ใช่เขาเขียนในกระดาษแล้วก็ใส่กล่องนี้
อ๋อ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เราเนี่ยไปให้นักฟุตบอลที่มาแข่ง Sevensoc League เขียนคำถามมานะครับแล้วก็มาถามพวกเรา
ครับผมคำถามแรกนะฮะจากน้องหญิงครับผมเขาบอกว่าพี่นิกพี่เบลอาบน้ำบ่อยหรือเปล่า
ครับ น้องหญิง
น้องหญิงนะฮะ
<laughs> ผู้หญิงด้วยที่ถาม
ผู้หญิงด้วยคำถามนี้ อาบน้ำบ่อยไหม
มันก็ต้องทุกวันเปล่าวะ
ก็แน่นอนนะครับมนุษย์ปกติของมนุษย์เราต้องอาบน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้ง
อยู่ที่
นะครับบ้างอาบในบ้าน
สองก็พอสองก็พอ
ผู้ชายบางคนอาบน้ำแบบไม่ให้ใครรู้แอบไปอาบน้ำนอกบ้านอย่างพี่นิกเนี่ยเป็นทำพี่นิกเป็นทำไมทำไมถึงไม่ชอบอาบน้ำที่บ้าน
บางที เดียว อ่าอ่าเครื่องทำน้ำอุ่นเสีย
อ๋อ ก็เลยต้องไปอาบนอกบ้าน
แล้วทำไมมึงไม่ห้ามอ่ะ
ก็ผมไปด้วย
คือบางทีเนี่ยซอกเท้ากลางหลังมันถูไม่ถึง
มนุษย์ของเราเนี่ยสรีระถูกจำกัดนะครับงามหลังอย่างนี้
เออ
เออตัดตุ่มอย่างเงี้ยมนุษย์เราไม่สามารถทำความสะอาดได้ด้วยตัวเอง
คนเฮียอะไรแคร์ตะตุ่ม
พระ พระเจ้ามันเลยส่งผู้ช่วย
อ่าอ่าอ่า
อ่าขนาดฟุตบอลอะไรนะ
อ่าอ่าเนี่ย น้ำแพงแพงหนึ่งอ่างแม่งคิดสองพันแปดเฮีย
โอ้โหอาบน้ำมีกำหนดเวลาด้วยนะคนบางคนอาบชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่าบางคนเขาให้ชั่วโมงครึ่งก็จริงแต่ครึ่งชั่วโมงไปแล้ว สะดือหอมอะไรเฮียโรยแป้งกันเรียบร้อยเดี๋ยวนี่เรายอมรับแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้ที่ไม่ใช่อันนี้ขำๆกันนะฮะ
น้องหญิง
แต่ความจริงคือพี่นิเวลอาบน้ำบ่อยไหมของพี่เนี่ยก็เป็นกลางวันกับกลางคืนนั่นแหละก็คือตื่นมาแล้วก็ก่อนนอน
มึงยังจะดึงไปจริงจังอีกเหรอ
เอาจริงจังดิเขาถามมาจริงจังก็ตอบจริงจัง
อ๋อ
อ้าวพี่อะ
อะไรนะ
พี่อะ
ก็พี่พี่เป็นคนสะอาดที่อาบเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
เออก็พี่สะอาดเบลอาบมาละกี่ครั้ง
วันละสามครั้ง
แสดงว่ามึงสกปรกไง ใช่ไหม พี่นานๆอาบทีเพราะพี่เป็นคนสะอาด
อ้าวคำถามต่อไป
เออมันรีบเว้ย
ขนาดจากคุณต้านะฮะทำไมเสียงพี่เบลกวนตีนจังอันนี้เขาเรียกว่าหาตัวเองเจอถามจริงพี่ภาคครั้งแรกพี่เสียงอย่างนี้เลยป่ะ
ครับ ไม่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 
ไม่ใช่ไหมอันนี้เป็นเหมือนเป็นเป็นสาระที่สอนน้องๆนะครับวันแรกที่พี่ทำขอบสนามพี่ไม่ได้เสียงแบบนี้พอเวลาได้พากไปได้ได้ทำงานไปเรื่อยๆสักวันที่สี่วันที่ห้าแน่นอนครับการทำงานวันแรกกับวันที่หนึ่งร้อยจะไม่เหมือนกัน
อืมเพราะว่า
มันจะต้องอ่า
วันที่หนึ่งร้อยก็มันคนละวันอ่ะจะเหมือนได้ไง
เออมัน มันต้องเก่งขึ้นโอ้โหพูดในทางสาระบ้างพี่
ไอ้เหี้ยเอาสาระไป
เราก็จะหาตัวเองเจอผมหาตัวเองเจอเพราะจำได้ว่าวันนั้น
คนเหี้ยอะไรทำตัวเองหาย
เฮ้ยหมายถึงหาแนวทางของตัวเองวันนั้นผมหยิบคลิปเปเป้ปอประมุกมาพากผมพากเปเป้ในรูปแบบเสียงที่แบบมันปกมากกว่าปกติก็คือการตะคอกหรือตะโกนแล้วก็ดัดเสียงให้มันเป็นรูปแบบสนุกแบบนี้นะครับ
ไหนขอขอสักหนึ่งประโยค
โอ้จังหวะนี้เปเป้หลุดมายอมกระทืบกันมาอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นจังหวะเสียงเยอะๆพอเราได้เจอจุดแล้วว่าเฮ้ยเราทำอย่างเงี้ยคนชอบมันเป็นสไตล์ที่ทุกทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกนะเราก็เลยยึดถือแบบนี้มาตลอดพี่นิกกับพี่
อ่า อ่าเราก็เขาเรียกว่าไงก็อย่างที่เบลบอกอ่ะเรารู้ว่าคนชอบเราก็ไอ้นี่ไป
ครับผม ไปแบบนี้เลย
ใช่มึงถามสาระกูไปไม่เป็นเลย
<laughs> ปกติตอบแต่เฮีย
ตามนั้นแหละทำไมเบลถึงกวนตีนเพราะว่า
ครับผม
เบลกวนตีนฮะ
พี่เบลขอบสนามเสร็จเร็วไหมจากน้องบอล ต้องเอ้ย
ไอสัตว์มันรู้เลยคนถาม
ผมตอบได้เลย
ไอบอลมึงไปเจอไอเบลที่ไหน
ไอ้เดียว สองชั่วโมง
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยผมใช้เวลาเสร็จประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเสร็จ
บางวันสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องจ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่มเฮียอะไรพี่ทำงานขอบสนามปกติแล้วเวลาตื่นนอนพี่จะเป็นเก้าโมงเช้าครับพี่กะเก้าโมงเช้าพี่ตื่นมาพากย์ top สิบเพื่อลงสิบเอ็ดโมงหลังสิบเอ็ดโมงพี่จะอ่านข่าวเพื่อไว้ลงของทั้งวันก็เสร็จประมาณบ่ายโมงดังนั้นพี่จะเสร็จประมาณสามชั่วโมงสองสามชั่วโมง
สามสามชั่วโมงเสร็จ
สองสามโมงสามชั่วโมงเสร็จ
แล้วบ่ายสองไปไหนต่อ
บ่ายสองไปไหนต่ออันนี้แหละมันเป็นหน้าที่ของผมพี่ไม่ต้องมารู้สิ
<laughs> แต่เบลเนี่ยผมบอกให้เลยว่าเสร็จเร็วมากเพราะว่ารอผมก่อนตลอด
ครับ เฮ้ยชิ้นนี้ไม่เอาเรื่องจริงมาพูด
เด็กบอกโอ้ยแว่นนี่มาสบายกูแล้วไอ้เหี้ยลาบปาก
คำถามต่อไป เอาที่เราพูดวะจากคุณก้องนะฮะพี่นิกชอบโค้ชคนไหนมากที่สุด
ผมชอบโค้ชโจอี้บอย
เฮ้ย ไอ้เฮียนั่นมันโค้ชเดอะไวท์ผมก็ชอบเหมือนกัน
ชอบโค้ชอะไร
โค้ชไลน์โอ้โหเวลาเอามาเด้งเชือกมาเนี่ยโค้ชไลน์
โอ้ ยไอ้เหี้ยมวยปั้ม
อ่ะพี่นิกชอบใครเอาจริงเอาจริง
โค้ชเหรอ ก็เอาจริงนาทีนี้นะ ก็ต้องชอบเจอกันคล็อปแต่แต่เอาจริงๆเลยไหมในใจที่สุดชอบใครรู้ไหม
ครับผม ที่สุดในดวงใจคือ
เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน
แน่แน่ พี่นิกกับผมเป็นคนเดียวกันเลยก็คือท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเหมือนกันครับเขาคือต้นแบบแห่งกุนซือ
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผีเด็กหงส์ไม่จำเป็นต้องเกลียดเขาอะ
มีคนหนึ่งที่ชอบที่สุดเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ว่าจะมาอวยโค้ชซิโก้
ครับผม โค้ชแน่นอนอันนี้ก็อยู่ในนั่งในหัวใจของชาวไทยหลายๆคนแน่นอนอยู่แล้วสำหรับโค้ชซิโก้เราเนาะ
มา แต่ว่ามีมีน้องๆหลายคนชอบเข้าใจผิด
เขาจะผิดว่า
คิดคิดว่าผมเนี่ยชอบอ่าเบนเดนโรเจอร์ราฟาเอลเบนิเตสอย่างงี้โอ้โหไอ้เฮียคนนี้สองคนนี้มีฉายานะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ราฟาเอลเบนิเตสเจ้าพ่อ rotation ในตำนาน
ครับผม
กุนซือสมองเพชรเย็ดเป็ดเย็ดไก่ ตอนหลังมีภาคสองไอ้โรเจอร์มาสานต่อ
ครับผม
กุนซือสมองใสเย็ดไก่เย็ดเป็ด ตัดปีกเป็นเกาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวคำถามต่อไป
ครับ
คำถามจากน้องมันอ่านว่าเฮียอะไรวะเนี่ยน้องแปงนี้
ความหมายคืออะไรวะ
ความหมายน้องน้องแฝงน้องน้องแปลง
แปลงแปลงเขาบอกแปลงไม่มีรอเรือด้วย
อ๋อแปง
ผู้ชาย อ๋อ
แบบไอ้นี่ไงออกออกไซแปงอะไรอย่างเงี้ยถามมาว่าพี่เบลมีแฟนหรือยังครับนะผมคำถามนี้ก็ต้องบอกว่ามีแล้วสิเฮียใครจะไปโกหกโอ้ยคนเดียว
กี่คน อยู่ที่ว่าน้องนับแบบไหนตกลงว่าคบกันหรือว่าตกลงว่ามีอะไรกันถ้าอย่างนั้นน่ะเบลมีเป็นพันพันห้าพันแปดเลยแม่งไม่กล้าชงกูต้องเล่นเอง <laughs> มีแล้วรักจริงหวังแต่ง
ครับผมผมมีแฟนคนเดียว
ชื่อ
ชื่อวัดนี่ชื่อชื่อแนท
ที่ตัวผอมๆที่วันนั้นย้อมผมสีทองเนี่ยผมยาวๆ
นั่นไง นั่นไง
ใช่ไหม
โยนเหี้ยโยนขี้พวกทำลายล้างครอบครัวเขาสถาบันครอบครัวมันมีค่าก็ไปทำลาย
ย้อนไปเทปก่อนไหมไปสัตว์บอกกูไปเที่ยวกับมึงเนี่ย
มีแฟนแล้วครับผมชื่อแนทพี่มีแฟนแล้วคำถามต่อไปกูรอดแล้วกูรอดแล้วเทปนี้กูรอดแล้ว
ไอ้เหี้ยตัดตัดโคตรเร็ว ตัดโคตรเร็วเลย
คำถามสุดท้ายเขาถามมาจากน้องน้ำน้องน้ำน่าจะแอบดูพี่นิกจากมุมใดมุมหนึ่งจึงเขียนคำถามนี้มาว่า
น้องน้ำ ว่า
พี่นิกทำไมอ้วนจัง
<laughs> พอดีพี่บวมน้ำ
อ๋อ ปกติแล้วพี่กินข้าวอะไรกี่มื้อ
<laughs> ชั่วโมงต่อวันเนี่ยนะกูอยู่
เอาจริงอันนี้อันนี้ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันไง
ปัญหาของพี่นะทำงานหนักเป็นคนนอนดึกหลายๆคนเป็นคือชอบกินก่อนนอน
ครับผม นี่แหละเป็นโรคที่ผมก็เป็นแต่พอดียังไม่ได้กินเยอะขนาดที่เป็นแบบพี่นิก
เออ <laughs> เหมือนกูโดนด่าไอ้สัตว์
เราอาจจะทำงานมาทั้งวันจนลืมกินข้าวตรงเวลาแล้วพอรู้สึกตัวอีกทีสี่ทุ่มห้าทุ่มแดกเป็นหม้อ
อืมอืม อืมอืม อ่า
นะครับตัวก็เป็นหมู
เป็นหม้ออีกแล้วสุกี้อะไรเงี้ยที่พร้อมกันหลายคน
ครับผม ครับผม แบบโห
ใช่ไหมหมายถึงกินพร้อมกันหลายคน
พี่พี่พี่นั่งคนกลางอะไรวะนี่ฝึกอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละ
ไอ้ไม่เก็ตอันนี้เดี๋ยวนะ
<laughs> ช่างแม่ง สมัยนี้เนี่ยวัยรุ่นค่อนข้างที่จะ
ครับผม
oversize กันเยอะ
ครับ
แม้พี่จะไซส์นี้แต่พี่ก็เป็นห่วงนะ
ครับผม
อย่างวันนี้เนี่ยมาถ่ายเนี่ยถ้าใครได้ดูตั้งแต่เทปที่แล้วทุกคนใส่เสื้อ Seven Sock หมดเลยกูกูใส่ไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับผม
<laughs> ทั้งๆที่เขาทำสี เอ็กซ์ แอล มาให้กูแล้วนะ
ใหญ่กว่านี้ก็ให้ช้างใส่แล้วก็ยังใส่ไม่ได้
มันมีความซวยหนึ่งแถวบ้านอาหารโคตรอร่อยเลยเฮีย
ครับผม เอ อ
ถามพี่เก่งดิพี่เก่งมาติดใจเลยโปรดิวเซอร์อ่ะ
โปรดิวเซอร์เรานี่กินตอนนี้น้ำหนักเดี๋ยวก็คงตามพี่นิกไปแล้วน่ะ
เออ ไปถึงสั่งไม่หยุดเลยเรียกแต่เด็กเรียกแต่เด็ก
เฮ้ยสั่งอาหารหรืออะไรวะเนี่ย
เรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งอาหาร
อ๋อ
นั่นแหละดูแลสุขภาพกันด้วยอย่าอ้วนเหมือนพี่ไว้
ครับผมจะกินอะไรก็ออกกำลังกายพี่ก็ผมก็เคยอ้วนเคยไปหนักถึงเก้าสิบ
<laughs> อ่า เหรอ
ครับผมแล้วก็ออกกำลังกายเดือนเดียวเลยลดเหลือสิบโล
เฮ้ย
มีวิธีง่ายมาก
นั่นก็คือ
ติดยา
โอ้ยอีเหี้ย
บ้าเลยออกกำลังกายครับผมผมเคยออกกำลังกายแบบดีสุด
มีสุด เวทเช้าว่าวค่ำ
เวทเช้า คือเรากินข้าวตรงเวลาผม
ไม่ กินข้าวตรงเวลานี่ลำบากนะ
ทำไมอะพี่
พอต้องกินสิบโมงทุกวันไง โอ้ย
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์แม่งทุบจริง
ไอ้ที่แม่งมาสัตว์
เขามีเสียงเอฟเฟกต์ให้มึงใส่มึงไม่ต้องทุบจริงก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาละ ใครอยากจะแข็งแรงนะครับลองอะไรครับผมอะไรนะเวทเช้าว่าวค่ำครับผม
เวทเช้าว่าวค่ำ หรือว่าถ้าอยากจะแข็งแรงกว่านี้นะฮะ
ฮะ
สมัครมาแข่งลีกเลยครับเซเว่นซ็อก
เอ
กูอยู่เป็น ติดตามดีครับผม
และถ้าใครนะครับจะมีคำถามอยากจะถามอะไรง่ายๆครับผมแค่แฮชแท็กขอบสนามถามมาโลดแล้วตามด้วยคำถามของท่านไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องบอลจะเรื่องอะไรจิปาถะได้หมดเลย
ไม่เห็นมีใครแฮชแท็กมาเลยในกระดาษเนี่ย
แฮชแท็กได้ยังไงอะพี่เราไปถามเขาตรงหน้าไงเล่า
อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับผมน้องๆคนไหนอยากแข่งบอลเซเว่นซ็อก
ครับผมพิสูจน์ตัวเองนะครับเราไม่ได้มีการมาล่ารางวัลไม่ได้มาเตะเอาเงินเอาทองนะครับแต่มาหามิตรภาพมาเพิ่มพูน
อ่าใช่ใช่ มหามิตรภาพแล้วก็ออกไปโคราชเลยนะ
ครับผม ออกไปโคราชเลยเลี้ยวขวาไม่ใช่แม่งกูปวดหัวโว้ย
ลองดูเพราะว่าลีกนี้เปิดกว้างสำหรับทุกคน
ครับผมแล้วไม่จำเป็นจะต้องสมัครแบบในเวลานะคุณดูคลิปนี้จบแล้วคุณรู้สึกว่าแบบมีฝันโทรตามเพื่อนๆเลยเฮ้ยมึงเตะไปเตะกับกูเปล่าไปเตะกูเปล่าครบเจ็ดคนปุ๊บพากันออกมาจากบ้านเอามาสมัครนี่
อ่าใช่ใช่ อ่ามีชีวิตการเตะบอลของเราที่ผ่านมาสนุกสนานเล่นๆแต่เดี๋ยวนี้
ครับผม
จะมีคนเก็บสถิติไอ้นิกยิงกี่เม็ดไอ้เบลยิงกี่เม็ดมีไฮไลท์ให้ดู
อ่า สักวันเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสมมติว่าน้องๆเล่นเก่งจริงเนี่ยวันๆหนึ่งน้องๆอาจจะมานั่งดูลูกยิงของตัวเอง
อ่าใช่
อ่าอยู่ใน YouTube และสักวันหนึ่งถ้าน้องยิงสวยมากลูกยิงของน้องอาจจะไปติดขอบสนาม top สิบก็เป็นได้ครับแหม
อ้าว
และกลับมาพบกับขอบสนามถามมาโลดได้ใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โหไอสัตว์นี่ก็คึกจังเลย สวัสดีครับ ขาด ขาดได้แล้ว